การขาดนัดยื่นคำให้การ คำให้การหมายความว่ากระบวนพิจารณาใดๆ ซึ่งคู่ความฝ่ายหนึ่งยกข้อต่อสู้เป็นข้อแก้คำฟ้องตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ ซึ่งหากจำเลยหรือคู่ความฝ่ายที่ถือว่าเป็นจำเลยมิได้ยื่นคำให้การแล้ว ศาลจะมีคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดให้โจทก์เป็นฝ่ายชนะคดีโดยขาดนัด โดยศาลอาจสืบพยานเกี่ยวกับข้ออ้างของโจทก์ไปฝ่ายเดียว และพิพากษาให้จำเลยหนี้หรือกระทำการตามฟ้องโจทก์ ทำให้จำเลยหมดโอกาสในการต่อสู้คดี ผลการขาดนัดยื่นคำให้การ เมื่อจำเลยได้รับหมายเรียกให้ยื่นคำให้การแล้ว ซึ่งหมายเรียกนั้นชอบด้วยกฎหมาย ให้จำเลยทำคำให้การเป็นหนังสือยื่นต่อศาลภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่มีการส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องจากฝั่งโจทก์ตามมาตรา หนึ่งเจ็ดเจ็ด หากเป็นกรณีที่เมื่อจำเลยได้รับหมายเรียกแล้ว แต่จำเลยไม่ได้ยื่นคำให้การภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ตามกฎหมายหรือตามคำสั่งศาล ดังนั้นให้ถือว่าจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การตามมาตรา หนึ่งเก้าเจ็ด เมื่อจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การแล้วก็จะเกิดหน้าที่ของโจทก์ คือ โจทก์จะต้องมีคำขอต่อศาลภายใน สิบห้า วัน นับแต่ระยะเวลาที่กำหนดให้จำเลยยื่นคำให้การสิ้นสุดลง เพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดให้โจทก์เป็นฝ่ายชนะคดีโดยขาดนัดตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด กรณีที่โจทก์ไม่ทำตามหน้าที่ของตน คือโจทก์ไม่ยื่นคำขอต่อศาลภายในกำหนดระยะเวลาตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด วรรคหนึ่ง ดังนั้นจึงให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีนั้นเสียจากสารบบความตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด วรรคสอง แต่อย่างไรก็ดี การที่ศาลจะสั่งจำหน่ายคดีนั้นเสียจากสารบบความนั้นเป็นดุลพินิจของศาลที่ศาลจะสั่งหรือไม่ก็ได้ กรณีต่อไปเป็นกรณีที่โจทก์ทำตามหน้าที่ของตน คือโจทก์ยื่นคำขอต่อศาลภายในกำหนดระยะเวลาตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด วรรคหนึ่ง ให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดคดีไปโดยขาดนัดไปตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด ทวิ แต่หากเป็นกรณีที่ศาลมีเหตุสงสัยว่าจำเลยจะไม่ทราบหมายเรียกให้ยื่นคำให้การ ศาลจะมีคำสั่งให้ส่งหมายเรียกใหม่ โดยวิธีส่งหมายแบบธรรมดาหรือโดยวิธีอื่นแทน และจะกำหนดเงื่อนไขอย่างใด ตามที่เห็นสมควรเพื่อให้จำเลยได้รับทราบหมายเรียกนั้นก็ได้ตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด วรรคสาม แต่อย่างไรก็ดี การที่โจทก์ยื่นคำขอต่อศาลภายในกำหนดระยะเวลาตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด วรรคหนึ่งแล้ว ในกรณีที่ศาลจะมีคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ ขาดคดีโดยขาดนัดนั้น ศาลจะต้องตรวจดูคำฟ้องของโจทก์ หากคดีมีมูลและไม่ขัดต่อกฎหมาย ศาลอาจจะไม่ต้องสืบพยานของโจทก์อีกก็ได้ตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด วรรคสาม ประกอบมาตรา หนึ่งเก้าแปด ทวิ ในกรณีที่ศาลอาจใช้ดุลพินิจในการสืบพยานเกี่ยวกับข้ออ้างของโจทก์หรือพยานหลักฐานอื่นไปฝ่ายเดียวตามที่เห็นว่าจำเป็นก็ได้ นั้น หากศาลเห็นว่าคำฟ้องของโจทก์มีมูลและไม่ขัดต่อกฎหมาย หรือยกขึ้นอ้างโดยลำพังซึ่งข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนแล้ว ศาลอาจมีคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดให้โจทก์เป็นฝ่ายชนะคดีโดยจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การได้ตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด ทวิ แต่ในแต่หากเป็นกรณีที่เป็นการสืบพยาน ซึ่งเป็นคดีเฉพาะตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด ทวิวรรคสอง เช่นคดีที่เกี่ยวด้วยสิทธิสภาพบุคคล คดีที่เกี่ยวด้วยสิทธิในครอบครัว ยกเว้นเรื่องหมั้นและมรดก คดีที่พิพาทเกี่ยวด้วยกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ ศาลจะต้องสืบพยานหลักฐานโจทก์ไปฝ่ายเดียว และศาลอาจเรียกพยานหลักฐานอื่นมาสืบได้เองตามที่เห็นว่าจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด ทวิวรรคสอง หากเป็นกรณีที่มีคำขอบังคับซึ่งโจทก์ให้จำเลยชำระหนี้ ในการกำหนดจำนวนเงินตามคำขอบังคับของโจทก์ให้ศาลปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง หากเป็นกรณีที่โจทก์มีคำขอบังคับให้จำเลยชำระหนี้เป็นจำนวนเงินแน่นอน ให้ศาลมีคำสั่งให้โจทก์ส่งพยานเอกสารตามที่ศาลเห็นว่าจำเป็นแทนการสืบพยาน แต่หากเป็นกรณีที่โจทก์มีคำขอบังคับให้จำเลยชำระหนี้ แต่จำนวนเงินนั้นไม่อาจกำหนดจำนวนได้โดยแน่นอน ให้ศาลสืบพยานหลักฐานโจทก์ไปฝ่ายเดียว และศาลอาจเรียกพยานหลักฐานอื่นมาสืบได้เองตามที่เห็นว่าจำเป็นตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด ทวิวรรคสาม ในกรณีที่จำเลยที่ขาดนัดยื่นคำให้การนั้นไม่มาวันสืบพยานตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด ทวิ มิให้ถือว่าจำเลยนั้นขาดนัดพิจารณาตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด ทวิวรรคสี่ และในกรณีที่โจทก์ไม่ไปในวันสืบพยาน หรือโจทก์ไม่ได้ยื่นพยานหลักฐานในการนำสืบภายในกำหนดระยะเวลาของศาล ให้ถือว่าคดีของโจทก์ไม่มีมูลและให้ศาลยกฟ้องของโจทก์ตามมาตรา หนึ่งเก้าแปด ทวิวรรคห้า
ค่ะ เราจะมาดูในส่วนของจำเลยกันนะคะ ถ้าจำเลยที่ขาดนัดยื่นคำให้การมาศาลก่อนศาลวินิจฉัยชี้ขาดคดี และแจ้งต่อศาลในโอกาสแรกว่าตนจะประสงค์ต่อสู้คดี และในกรณีที่ศาลเห็นว่าการขาดนัดยื่นคำให้การนั้นมิได้เป็นไปโดยจงใจหรือมีเหตุอันสมควร ให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้จำเลยยื่นคำให้การภายในกำหนดเวลาที่ศาลเห็นสมควรและจะดำเนินพิจารณาใหม่ตั้งแต่เวลาที่จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การตามมาตรา หนึ่งเก้าเก้า วรรคหนึ่งนั้นเป็นไปโดยจงใจหรือไม่มีเหตุอันสมควรก็ดี ให้ศาลดำเนินกระบวนการพิจารณาต่อไป ซึ่งในกรณีเช่นนี้จำเลยอาจถามค้านพยานโจทก์ที่อยู่ระหว่างการสืบได้ แต่จะนำสืบพยานหลักฐานของตนไม่ได้ ตามมาตรา หนึ่งเก้าเก้า วรรคสอง และในกรณีต่อไปนะคะ ถ้าจำเลยมิได้ยื่นคำให้การภายในกำหนดเวลา หรือศาลไม่อนุญาตให้จำเลยยื่นคำให้การ หรือศาลมีคำสั่งพิจารณาคดีใหม่ ตามคำขอของจำเลยที่ขาดนัดยื่นคำให้การตามมาตรา หนึ่งเก้าเก้า ตีมาก่อน จำเลยนั้นจะขอยื่นคำให้การตามมาตรา หนึ่งเก้าเก้า อีก หรือจะขอให้พิจารณาคดีใหม่ไม่ได้ตามมาตรา หนึ่งเก้าเก้า วรรคสาม ซึ่งในกรณีต่อมา
ทางแก้ของจำเลยหลังศาลมีคำพิพากษามีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ชี้ขาดแพ้คดีโดยขาดนัดยื่นคำให้การ
จำเลยซึ่งศาล ในการขอพิจารณาคดีใหม่ อาจจะดูจากหลักเกณฑ์ตามมาตรา หนึ่งเก้าเก้าจัตวา
ถ้าไม่ได้ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น
มาตรา หนึ่งเก้าเก้าเบญจะแล้วแต่กรณี
จำเลยนั้นอาจมีคำขอให้พิจารณาคดีใหม่ได้
ทางแก้ของจำเลยหลังศาลมีคำพิพากษาในการขอพิจารณาคดีใหม่
เว้นแต่ ศาลเคยมีคำสั่งให้พิจารณาคดีใหม่
อาจจะดูจากหลักเกณฑ์ตามมาตรา
มาครั้งหนึ่งแล้ว
หนึ่งเก้าเก้า จัตวา
หรือคำขอให้พิจารณาคดีใหม่นั้นต้องห้ามตามกฎหมาย
มาตรา หนึ่งเก้าเก้าเบญจะแล้วแต่กรณี ทางแก้ของจำเลยหลังศาลมีคำพิพากษาในการขอพิจารณาคดีใหม่
ดังนั้นจำเลยจะขอให้พิจารณาคดีใหม่ไม่ได้ตามมาตราหนึ่งเก้าเก้าตรี
อาจจะดูจากหลักเกณฑ์ ทางแก้ของจำเลยหลังศาลมีคำพิพากษาในการขอพิจารณาคดีใหม่ อาจจะดูจากหลักเกณฑ์ตามมาตรา หนึ่งเก้าเก้า จัตวา มาตรา หนึ่งเก้าเก้า เบญจะ แล้วแต่กรณี